นางเอกช่องดังเคลียร์ปมเป็นแฟนใหม่ทอย หลังภาพหลุดว่อนแถม unfollow IG แฟนหนุ่ม เรียกว่าชื่อเปรียงปลางเป็นที่จับตามองกันข้ามวันสำหรับนางเอกน้องใหม่ช่องวัน 31 เพิร์ธ วีริศรา หลังตกเป็นข่าวร้อนๆ มีภาพเดินอยู่กับพระเอกหน้าใสทอยปฐมพงศ์ที่เพิ่งเลิกกับแฟนสาวจีน่าเดอะเฟสไป ในขณะที่ฝั่งของสาวเพิร์ธก็มีประเด็นเช่นกันว่า unfollow IG ของแฟนหนุ่มจนเป็นที่มาให้แฟนๆถกกันว่อนถึงความสัมพันธ์ของเพิร์ธและทอยว่าเป็นอะไรกันล่าสุดเพิร์ธออกมาเคลียร์เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วโดยยอมรับว่าได้เลิกรากับแฟนหนุ่ม #แม็กกี้รัชตะอยู่แล้วเหลือแต่ความหวังดีให้กันส่วนความสัมพันธ์กับหนุ่มทอยนั้นสาวเพิร์ธตอบว่าเพิร์ธกับพี่ทอยไม่มีอะไรเลยค่ะเราสนิทกันในฐานะพี่น้องจริงๆค่ะด้วยความที่พอทำงานอยู่ในวงการเดียวกันแวดล้อมเดียวกันพอเวลาไป location ถ่ายก็จะเจอกันตลอดด้วยความที่ทีมงานที่เพิร์ธสนิทเป็นทีมงานที่เพิร์ธเพิ่งได้ถ่ายทำไปเป็นทีมงานที่รู้จักและสนิทกับพี่ทอยด้วยก็เลยจะมีผ่านไปผ่านมาเจอกันตลอดค่ะซึ่งวันนั้นเพิร์ธก็ไปทำงานกลุ่มกับทางมหาวิทยาลัยของเพิร์ธเองส่วนพี่ทอยก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะเขาไปกับเพื่อนของพี่เขาเองก็บังเอิญจริงๆค่ะเจอกันก็ทักทายปกติพอมีข่าวด้วยกันออกมาก็ตกใจมากเพิร์ธก็เข้าใจว่าด้วยรูปนั้นออกมากับท่าทางบางอย่างคือเพิร์ธเป็นคนที่สไตล์แมนๆไม่ได้คิดอะไรเหมือน treat เพื่อนผู้หญิงกับเพื่อนผู้ชายจะเท่าๆกันด้วยความที่เพิร์ธเองไม่ได้เป็นคนคิดอะไรเยอะเลยทำให้ภาพที่ออกมาเหมือนมี something แต่เรื่องสนิทกันก็สนิทกันจริงๆแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเลยหลังจากมีข่าวก็ได้คุยกันพี่ทอยก็โทรมาขอโทษไม่คิดเหมือนกันว่าจะทำให้เป็นข่าวแบบนี้ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหมือนกันเอาจริงๆตอนเห็นข่าวรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลเหมือนกันค่ะกลัวว่าไม่ได้มีผลกระทบแค่กับเรากลัวว่าจะมีผลกระทบกับทางอื่นๆด้วยทั้งทางช่องและคนที่เขารักเขา support แค่เราเลยรู้สึกว่าอยากขอโทษทุกคนทั้งแฟนคลับพี่ทอยและแฟนคลับเพิร์ธด้วยค่ะที่ support และให้กำลังใจเพิร์ธพอมาเห็นแบบนี้ก็กลัวทุกคนจะกังวลจะรู้สึกไม่ดี